เฮ้ยเชี่ยแถวผมมีตัว
อ้าวตัวผมมีตัว อ๋อ
แอ
ฝากไปเนี่ย
เหยียบยังเหยียบแล้ว
<laughs> ต้องให้เจ้าของระเบิดทำ ต้องให้เจ้าของระเบิดเข้าเกมมาถึงจะเหยียบเว้ย
ตายสอง
สวย
โอ้ยเหี้ย
ผม พยายามหาทนายอยู่ อ๋อโอเคเห็นทนายแล้ว
มันอยู่ในห้องออกลำ
ตรงข้ามน้ำกี่กิโลวะเอ้ยกี่กิโลกี่เมตรวะ
200-300
ปรับซะ600เลยเมื่อกี้ อย่าโผล่งั้นพี่อย่าโผล่งั้นใครว่า เดี๋ยวผมเล่นสไนเอง ลง พี่ไปช่วยพี่แจ๊บหนุนข้างล่างมันดันเข้ามาเยอะแล้ว
เล่ตั้งตัวใหม่เลย ตายเลยแม่งไอตัวนี้มีระเบิดกำลังจะเคลียร์ศพมันเนี่ย ถูกยิงมาแตกแล้ว แตก
หัวมัน
โคตรนาน
ที่ไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะแล้วมันทำมากี่แผ่นสองสามแผ่นเนี่ย
ตอนเด็กว่าเลย
ติดล่วง
เอ้ย เป็นอะไรเนี่ยตัด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้า
มันต้องเข้าใกล้ๆแต่แจ๊บมันต้องเข้าใกล้ๆ
อันนี้อะไรเนี่ย ยิงกูฝั่งนู้นกูมายิงมึงฝั่งนี้ก็ได้
ไปเลยไปเลย
ตายตาย
ไก่
ไอ้ริมน้ำตายแล้วใช่ไหมเอก
หมด หมดมุกไอ้เหี้ยหมดมุก
ตายครับที่วิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
มีในพุ่มอีกตัว
เย่ เอ้ยตัวพี่เมกมีกระสุนเปล่าวะ
เอ้า
มีอยู่ในกางเกง
พวกเดียวกันวิ่งอยู่ในบ้าน
ไม่มีเอาแสดงมีตัวเข้าบ้านแล้ว
ไม่ฟังเสียงดีๆเด้อ ในบ้านมีตัวเนี่ยวิ่งเหยียบหญ้าอยู่เนี่ยผมคิดว่ารู้แล้ว
ตายแค่สอง
อยู่ในบ้านนะข้างในแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
ไม่โดน
ตรงไหน
ไม่โดนเหรอพี่
สองเนี้ยสองเต้
ตรงไหน
สองเออ มันสองแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมโอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่
ตายเก็บไหมมีอะไรใช่ปะ
ไม่มี
มันมีอะแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหน
อ๋อเจอ อุ้ย
อ๋อโอเคเห็นแล้วไอ้สัตว์
ทันวะ
เอาสไนด์มาหน่อยสิ
ใช่เขาเข้าหัวตลอดเลยน่าจะใช้เป้ากลางจอแหละ โอ้โหผมโหลดอย่างนานเลยพี่ โอเคเกิดแล้ว
สไนด์ตาย
มาแล้ว
เฮ้ยใครเหยียบระเบิดวะไอ้ นี่อุ้ยโดนเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมไอ้ที่โดดอยู่ใช่ไหม
ลิงเค ใช่ใช่
อ่า
อุ้ยไอ้ที่เขาสวนกูตายอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเขาก็ตาย
ตายแล้วใช่ไหม
เฮ้ยขอคนนึงผมวิ่งหาไม่เจอ
เฮ้ยตัวนึง
ไม่ใช่
ผมใส่ชุดลายพรางทหารนะ
เที่ยตัวเอก
สองตัวนะมีสองตัวนะ
สองตัวเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงชื่อเอกมันมีสองแถว
แถวบูทแคมป์แถวบูทแคมป์
ข้างในตรงกลางข้างนอก
ข้างนอกครับ
ข้างนอก
ชายป่าเหรออ๋อโอเค
ใช่ครับ
รอบบูทแคมป์มา
เห็นแล้ว ชายป่าเห็นแล้ว
ที่หัวเขียวไม่ตายใช่ไหม
ใคร ลมควันอะไรวะ
อย่ายิงพี่นะพี่เอียงอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยพอซูมหาหายเฉย
เห็นแล้วไอ้หัวเขียวอยู่ตรงบูทแคมป์
โอ้โอ้
ตายตินติน
เดี๋ยว
มีตัวโดด ใครเสื้อส้มวะนอกบ้านอ่ะ เฮ้ยใครเคาะผมมาไว้อะ
ได้พี่ ไม่ใช่พวกเรา
ตาย หัวเขียว
สวย โอเคโอเคหัวเขียวตาย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ แต่กูรู้แล้วสไนอยู่ไหนมันไม่โดนกูหรอกระยะนั้นน่ะบอกเลย
อยู่ในพุ่มเนี้ย
อ๋อ
นี่ไงวิ่งถอยไปแล้ว ถอยไป
<laughs>
พระเอกหรือเปล่าพระเอกไม่อยู่ข้างล่างพี่
โอเคโอเคโอเค โอเคไม่เห็นชื่อ
เฮ้ย อะไรอะ
ผมปาระเบิด
นี่ชุดส้ม เยอะ
มันมีชุดส้มแถวๆเต็นท์อะ
ป่าพี่ มุมไปอ่ะ
อ่าฮะ
ปั๊บ
ถ้าหันมาจากทางบ้านอะเต็นท์ขวามือชิดขอบรั้วหนามมันมีตัวหนึ่งก็นอนอยู่ข้างในมันเข้าไปแอบในนั้น
อุ้ย ไอ้สไนตัวนี้สไนเนี่ยยิงไม่คม
เสียงผมเห็นตัวแต่ผมมันไกลไปผมเลยยิงไม่ได้ พุ่มกลางเลยพี่
แต่จะมีก็ตัวนะมีมาไกลแล้ว
เนี่ย
แต่ไอ้เป็นเหลือง
ถ้า P22 นะมันตายห่าแล้วผมจะบอก
จริง
ไม่เห็นตัวไงพี่
มันจะมีกล่องเซลล์ในชั้นสองอะ ที่อยู่กล่องเดียวเลยอะข้างล่างสุดอะจะมีกระเป๋า มี 223อยู่สองใบ
ตาย
ตาย
โอเคเห็นเออโอเคสวย เออจะไขเหรอ จะมีจังหวะหาเหรอ
ไม่รู้ว่า ไม่น่ายังตอนนี้เรายังไม่มีจังหวะแน่นอนพี่
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
ไอ้เหี้ยระเบิดกูลูกเดียวลูกสุดท้าย หลุดมือหายไป
ไอ้
ตาย ในเต็นท์
ไอ้เต็นยิงหลังอีกแล้ว
บอกแล้วในเต็นท์มี
ข้างนอกตัวบ้านอะมันจะมีกล่องอะไรสักใบ
ว่าถ้า อยากได้อะไรเจ๋งๆต้องดูของไอ้หนุ่มเพราะไอ้หนุ่มเขาเล่นคิวบ็อกตลอด
เฮ้ย
อะไรเต้พูดมาเลย
มีคนยิงมาจากพุ่มขาวมีคนมายิงมาจากพุ่มขาว
โดนยิง ไม่เห็นไม่เจอตัว
ตาย
เจ็ดเท่ยิงกาดเข้าไปยังตายอีกเหรอ
ยิงพื้นไงพวกนี้ยังไงต้องก้มต่ำนั่งต่ำอยู่แล้ว
ใช่ผมก็ยิงพื้น
สเต็ป
มันต้องอะไรที่แบบว่าคาดเดาใช่ไหม
เฮ้ยเซิร์ฟผมอยู่นะลุกมานะ
ใช่ มันเป็นพฤติกรรมพี่ มันเป็นพฤติกรรมที่แน่นอน
น่าจะอย่างนี้แหละน่าจะอย่างนี้แหละ
ไม่น่าจะมันต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้
เออ มันต้องอย่างนี้เลยแหละ
มันต้องใช่แล้วเนี่ย
โอเคโอเค
เอา เต้
ตาย พี่ก็ตายว่ะ
มองไม่เห็นหน้า
มีข้างนอกอีกตัวหนึ่งไอ้แจ๊บหลังพี่อ่ะ
ใช่อยู่ ฝั่งผมเนี่ยพี่
หลังพี่ไม่มี ในเต็นท์ตายใช่ไหมสรุป
แล้ว
ในเต็นท์ตายในเต็นท์ตาย
เพื่อผมก็ตายเหมือนกันเขาเข้าหลัง
โดนตรงไหนอ่ะ
เจอ จากเมืองพี่มา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วหัวเขียว
สองตัวสองตัวสองตัว
ไอ้ที่ตัวเขียวยิงโคตรดี
โอเค
ผมมีคลิปเขาไว้ขอคลิปเขานะ
เขาเล่นโหดเขาเล่นโหดเดินไม่ได้เลยผมจะบอกเหมือนกัน
พอยกเมาส์แล้วเขาได้เลยไง
มีใครได้ป่ะตัวเขียวอะ เนี่ยตัวเขียวอะไม่เท่าไหร่วะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแอร์
เต้
หรือว่าจะพยายามจะเข้ามาเอาของวะ มาเอาของมาเอาของ พี่ขอระเบิดมือวิ่งมาบูทแคมป์ด่วน
ไป
กำลังไป
เดี๋ยวตาม
ไม่ระเบิดมือก็อะไรก็ได้ ตินตาย เขาพยายามจะเข้ามาเอาของอะ
พี่มี40 มิล
เอามาเลยเดี๋ยวผมยิงก็ได้
รถอยู่ขวามือ
นี่ไอ้วิ่งอยู่หลังบูทแคมป์เนี่ยแนบรั้วเลยเนี่ย40 เมตรมา
ไปอยู่ รับ นี่ลูกกระสุน
เอกเอาไปกินน้ำเอก
ครับ
เมื่อกี้พี่โยนให้ลูกหนึ่งได้รับไปวะ
เอามาแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่แจ๊ไอพี่เหม่งหน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
ไม่ตายเจ็บหนัก
ตาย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 โทษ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 
ไม่เป็นไร
ครับไม่พี่มันใกล้ชื่อไม่ขึ้น
พี่แจ๊บ ซ้าย สวย พี่แจ๊บได้ใช่ไหม
ยิงมาไกลๆนะหา
โอเค มันเห็นพี่ปะ
ไม่เห็นวะ
อยู่หลังพุ่ม
แล้วมันอะ
เห็นไหมเอก
มันเมื่อกี้มันวิ่งทางถนน
อ๋อเห็นแล้ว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 
น่าจะเหยียบระเบิด
อยู่ในพุ่ม
น่าจะเหยียบระเบิดไปแล้วครับ
โอเคแต่คือ
น้องบอกแล้วว่ามีตัววิ่งอยู่
มีอยู่บ้านเลยแหละ
ไม่อยู่นอกบ้านพี่กำแพงรอบนอกได้ครับ
พี่แจ๊บมันอยู่พุ่มเนี่ย
ไม่มีขวาตัวหนึ่งที่มองขวาอยู่
ตาย
ไว้ ใครยิงจากกูจากไหนอีกวะ
ไม่ แม่งตัวหนึ่งล่ออีกตัวหนึ่งวิ่งใส่
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ตายหนึ่ง
สวยสวยสวยกันนะ
เออ
วิ่งผ่านกอผือวิ่งผ่านกอผือ
เฮ้ยสไนไปสองตัวกูไม่ได้เลย
ตายบ้างไหมน่ะริมน้ำเนี่ย
ไม่โดนเลย
โอ้โห เจอละเจอตัวสไนละ แม่งโยกยิง
ตายหนึ่งริมน้ำตายหนึ่ง
โอ้ยเฮียกดยิงไปแก๊กแก๊กไอ้สัตว์
โอ้ยโดน ใครมีเข็มบ้างเอกจะตาย
ตายโอ้โหแม่งยิงกดยิงแก๊กแก๊ก
ต้นไม้สามต้นอยู่นะ
มันมี
อาจารย์
กระเป๋าแล้วน่ะยิงไม่ได้หรอกยิงไม่ได้ยิงอ่ะ
ใช่มันมีกระเป๋า
รอจังหวะอยู่เจอโดน ผมมีกระเป๋าได้ตรงโพสามต้นอ่ะ
ตายตินติน
สวย
ที่วิ่งหนีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเว้ย ไปเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
พี่
ขวา
เห็นตัวอะไรเต้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เต้เต้เต้ถ้าเต้ดูไลฟ์พี่อยู่แถวเนี้ย
ผมตาย
โอเค
โดนโถม
เพราะวันนั้นมาเลดแม่งอยู่นู่นอยู่โบสถ์
อันนี้ยิงสุ่มนะ
นี่ไงเจอแล้ว
ไก่อะเหรอ
โอ้โห
ใช่
สาหัสเลยกู
อยู่ในบูทแคมป์ตัวนะ แคมป์เล็ก นิ่งๆหน่อยหัวนิ่งๆหน่อย ตาย
มันวิ่งข้ามจากป่าเล็กไปทางน้ำ
ตาย
อุ้ย
พี่เมง ออกมาแล้วออกมาแล้ว อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
เอ้า เนี่ยคุมหน้าเนี่ย
ยาว
ตายตายตาย
ตัวเดียวกันบอกวะ
เออตรงนั้น
อ๋อมันเหรอ
มัน เดียว
ใช่
โอ้ย
เรียบร้อย นี่ไงเต้เราเกิดนี่
อะไรระดับไหนแล้ว
<laughs>
ขวามือในพุ่มเหรอ
ยังอยู่อ่ะ
ตอนนี้เหลือท่อนตุงพี่เดี๋ยวผมไปหาท่อนตุงก่อน
ไอสิ
เต้ยิงหน่อยมันวิ่งเข้าพุ่มมองไม่เห็น
ตายหนึ่ง
สวยมิสโอ้ยสองตัวโอ้ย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 เจ็บ
อีกตัวอยู่ไหนอะไม่ใช่ตัวเนี้ย
กินน้ำตายเลย
ก่อนที่มีน็อตอยู่ข้างบน
โอเคเดี๋ยวผมไปที่
ท่อนไม้ฮะแต่ว่าคน
น็อตมี
พยายามเกินไปละ
เออกูโดนยิงฟรีเลยฮัลโหล บ้านมีนะ เมื่อกี้กระสุนเบี้ยว
กัดตะปูสามตัว
เอาเฮ้ย โอ้โหเป็นไงอ่ะโอ้โหมาดิตายละ
ตายเลยใช่ไหม
ผมก็เลยผมจะตายละ
ไม่ตายใช่ไหมเต้
ไม่ตาย พลาดได้ไงวะโอ๊ยเหี้ย
ชิบหายแล้ว แอะ
ป้า
เจอตรงไหนแจ๊บ
นะข้างบ้าน
มาสามต้น
รั้วใช่ไหม
ต้นไม้สามต้นนะ
ตาย อีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ต้นไม้หน้าบ้าน
ตาย
ไอ้เหี้ยกูยิงอัดมึงตั้งเยอะไม่ตายได้ไง
อ๋อเห็นละ
ไม่ตาย กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตาย บูสตรงบูสเดี๋ยวนี้ บ้านสองหลังอะ
ตายป่ะเต้
เจ็บ อ๋อไม่เจ็บละ
เอ้า อ๋อลมหายกูก็ว่าอยู่ไปไหนแล้วไม่รู้
ถอดสโคปทิ้งแต่วิ่งบุกแม่งเลย
ตรงต้นไม้อะโอ้โหโดนอีกแก
ใคร
ตาย
ในคุยไป
อ้าวตายแล้ว
ไม่อยู่ได้ไง
กำลังจะคิดผมกำลังจะสิ้น
โอ้โหไอ้เหี้ย เขาว่าไปแล้วนะ
BMW พลาดได้ไง BMW พลาดได้ไง
สวย
มีตัว
สวย
ใส่กันน็อกนะ
ใช่
เออไม่ตายวะโดนลูกซองอัดเต็มหัวเลยนะ
แอ
ได้
โอ้ย APG โดดลงหลังบ้านหลังคาหัวมัน แต่พี่ยังรอดไป
โอ้ยตรงผมเนี่ยมีรู
มันโดดร่มมากลางบ้านตัวเมื่อกี้รอดไป
ตายไปดิ
บ้านเอสบ้านเอสบ้านเอสบ้าน
ไกลอ่ะไกลๆอ่ะ
ใกล้ๆเลยนี่
S N วะ
เอส
ตินตายหนึ่ง
มีความเอ็นความเหมือนเอ็นวะเต้
นี่ไง
เฮ้ย
อ้าวบาเลต
ใส่กล่องเลย
โอ้โหกูนอนรูทปืนอยู่
ตัวเยอะเกินไปมันก็ทำให้ผมไม่ได้เนี่ย
พี่ก็จะพิมพ์บอกเขาอยู่แต่เขาหาว่าเสลอ เจอไม่ดีอ่ะ
โทษครับ เอ่อ
ไปเดิมเลย
ครับ ครับ
เฮ้ยตุย
นี่ครับปืนเฮ้ยมีตัวชิดมีตัวชิด
อยู่
ยิงเด้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาตัวแตกตัวแตก
มีคอมไม้อยู่
reload เร็วๆทีวะ
หายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันรู้ว่าผมนอน
เสียง
โอ้ย
พี่
เออ
เขายิงรอบเลยว่ะ
เหมือนเป็ด
เคตาย
อะโดเบด้าโดนยิงไป2 เม็ด ตาย เต้ตัวยิงเองตาย
โอเค เฮ้ยมีตัวโดดวิ่ง
เออ
ความบริสุทธิ์อะคือ
มาลานโล่งนะ
97% มันกินไม่ได้
ตายเลยเหรอ
ตายแล้ว
หยองหยองอยู่นั่นน่ะ
เออให้แม่งโดดไป นี่ไงเข้าตัวไปดิ
ได้วะไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมได้ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
คิวปิดขึ้นกลางจอกูฮัลโหล
เออ
กูบอกอะไรพวกมึง
พี่ไอ้เกม ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอกให้เป็นพม่าเหรอ
ดูเคเป็นกัมพูชาเลย
โอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นคนยิงแม่นจริงนะเฮียต้นไม้อะโดนทุกดอกเลย <laughs> แต่ไม่โดนคนเลย
เฮ้ย
ไม่
สแคปสแคป
เสาไฟพี่เสาไฟ
เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านทางนี้ดิ
ตายกูได้อีกแล้ว
อ้าว โอ้กูหมด
มันมีตัวยิงพี่อยู่ด้านหลัง
<laughs> เขาน่าจะยิงเล่นละมั้งเนี่ย
จริงๆนะเนี่ยนักคิว
เฮ้ยขับอีกแล้วขับมาทางเสาไฟเฮ้ยรถ
เออ อ๋อเอ็มเก็บแล้ว อ้าว
เฮ้ยเชี่ยแถวผมมีตัว
อ้าว
แอะ โอ้โหไอ้เหี้ยค่า40ตาย14
เต้มีที่เก็บไปหมดมั้งเปล่าวะ
นี่ขนาด
เออ ไอ้ล็อก PCU อ่ะ ไม่ได้ OP ขนาดนั้นนะ แม่งวิธีแก้
เฮ้ย
ที่รู้
โอ้โหตกใจหมด
ที่มีไฟฟ้าเหรอ
ยังไงวะ
เออดิ
เห็นขึ้นเมื่อกี้เลย
ไอ้ PCU มันอันนี้
จะไอพี่เหม่งลองปลาไอ้นี่หน่อยดิ
EMP ปลา
EMP อะ
อ๋อ จบเลย
EMP อยู่ไหน
นี่เนี่ยที่พื้นเนี่ย
มันจะนี้พี่ มันจะงัดได้อยู่ประมาณ5วิมั้ง5-6วิ แล้วก็ต้องปาใหม่
โอ้โห
อ๋ออันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นอันนะครับ
เฮ้ย นี่ไงใครเฟื่องวะ
เราใจเย็นพี่เขาเพิ่งพูดว่าปา EMP
อ๋อปลาปลาปลาเลยพูดปลาเลย
อืม
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ย เฮ้ยมัน5 วิจริงเหรอ
หมู่บ้านมีปัญหาแล้ว
เกินนั่นอะ
เฮ้ยเต้ก็เอาถุงมือออกดิ
ประมาณ10 วิ
อุ้ยเฮีย
เดี๋ยวไปเอา EMP เพิ่มให้
อ้าวเขากลับหมดแล้วนี่หว่าแบบเนี้ย
ออกหนึ่ง
ล็อกไรล็อกกากเหรอ
ล็อกทอง
ทอง
ออกสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันโม่
เกิน
โม่โม่โม่
โม้อะไรก็ดู stream สิ
ก็ดู stream อยู่พี่ก็พูดไปงั้นแหละ
ถุงมือมา
พี่จะ buff ไม่ได้เลยไม่ได้เลย buff ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปะ
อ่ะเชี่ยระเบิด EMP เราหมดว่ะ
เฮ้ย
นี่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 เต้ใช้นี่ใช้นี่
โมแต่ไข่ล็อกไอ้เหี้ยหมาไปแดกเลยสองตัวรออยู่แหละ
อ๋อโอเค ไม่ถุงมือจะแตก
ได้เลยไปกินซะเฮ้ย เห็นหมาสองตัวไหม ไปแดกมัน มันกำลังไข่ล็อกอยู่
ไหนวะ
ศพกระเด้งว่ะเฮ้ยศพกระเด้งจุกว่ะ กระเด้งจะลุกว่ะศพ
พอเปล่า ไม่พอมีอีกสอง
ไอ้พอเปล่า เขากลับแล้วจริงเหรอวะ ก็น่ากลับแล้วล่ะดูแล
กลับแล้วแหละ
ได้ ชั่วโมงเดียวเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
เขาเงียบมาพักแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาใช้สไนเล่นอยู่
เอ๊ะ
เพราะเรายังหาสไนเขาไม่ค่อยจะเจอ
เออแต่นายแม่ง
นอนไกด์สไนอ่ะแล้วก็นอนชอบนอนแบบ
ลำบาก
ลากต้นไม้อ่ะ
นิ่งๆ
ให้หัวมันจะเลยลากไม้มาหน่อยเดียวอะ
ต้องใช้ขอบจอมองอ่ะเหมือนในพุ่มที่เห็น
พี่พยายามทำแล้ว
ผมก็ทำไม่เก่งหรอกพี่
เพราะว่าพอทำปั๊บก็ตุ้มเลย
ออก
อืม
สวย
โอ้โห
เป๋าดูสิเป๋า
ครึ่งตัว
เป๋าชุดส้มไหม
เดี๋ยวรอล็อก
หมด หมดจริงวะ
หมดหมดหมด
โอ้โหหมดว่ะ
หมด
โอ้
หมดแล้วหมดกราบ
เฮ้ย
ไอ้นี่ไข่
กล่องนี้ มีน้ำหนักอยู่เอา
กราบ
จะไขเหรอ
กลับบ้านก็ได้ นี่ไดออล็อกเท่าไหร่20 โล
หมดหมดหมดเดี๋ยวรอล็อกหมด
เดี๋ยววิ่งไปดูบ้านนู้นก่อนนะว่ามันมีกล่องอะไรไหม
เออ เออ